โปรแกรมนี้จะใช้คำภาษาอังกฤษว่า Parent Mediated Home Program นะคะ ก็คือจริงๆมันก็เป็นโปรแกรมที่พ่อแม่สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ พวกเราเรียนกันมาหมดแล้วนะคะ หมอมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านถ้าเรามีเวลากับลูกเราทำอะไรดี อย่างแรกก็คือ floor time นะคะ อย่างที่สองการฝึกร่างกาย อย่างที่สามการฝึกทักษะ แล้วก็อย่างที่สี่ให้ลูกได้เล่นกับเพื่อนนะคะ ทีนี้มาดูภาพรวม อันนี้เราเข้าใจโปรแกรมที่บ้านแล้วนะ ที่จะแนะนำพ่อแม่ทำยังไงบ้างนะคะ ทีนี้มาดูโปรแกรมภาพรวมว่า นอกจากในครอบครัวแล้วเนี่ย ออกไปจากครอบครัวแล้วเนี่ยมันจะมีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะ เขาเรียกว่า Comprehensive Developmental Intervention Program นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของ Floor Time นะคะ หมอก็ย่อยมาให้ง่ายนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้น Home Program อันนี้หมอก็พูดให้ฟังไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมจริงๆ Home Program ทั้งหมดเนี่ยมันกลับมาที่หลักการคือ I care นะคะ I care จะต้องมีในทุกกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ แต่ที่ลืมไม่ได้เลยคือการฝึกกับคุณครูนักวิชาชีพยังจำเป็นนะคะ โปรแกรมการศึกษายังจำเป็นขึ้นกับแต่ความแตกต่างของเด็กแต่ละคน การรักษาอื่นๆ อย่างที่บอกไปแล้ว เช่นเด็กบางคนต้องทานยา บางคนต้องใช้กายอุปกรณ์ช่วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมด ในการส่งเสริมพัฒนาการ เด็กพิเศษ